ส่วนตัวที่เขาโดนแมงเจาะนะคะเพื่อนๆมิ้นจะใช้มีดเนี่ยคว้านพวกที่เขาเน่าออกมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาบอนสีนะคะ ซึ่งบอนสีต้นนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นบอนสี
นกศรีอุษานะคะ
บอนตัวนี้มิ้นได้ซื้อน้องเข้ามาประมาณสัก3 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้มีการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะ ปรากฏว่าแทงหน่อขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย แต่ดูเหมือนต้นเขาจะเล็กมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมีต้นที่เล็กต้นไม่สมบูรณ์เนาะเนี่ยดูจากลักษณะใบของเขาเนี่ยใบของเขาจะเป็นใบช้ำนะคะเพื่อนๆ ใบช้ำแล้วก็ตรงใบตรงเนี้ยจะเป็นสนิมนั่นเองนะคะเนี่ยดูนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ดู มิ้นดูจากก้านใบของเขาเนี่ยซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าบอนสีเขา แข็งแรงหรือว่าเขา มีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะก้านของเขาจะอยู่ในลักษณะที่เป็นก้านตรงนะคะแต่ดูบอนสีต้นนี้คือเขาจะมีก้านที่แบบก่างออกมานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้นะคะมิ้นก็เลยจะมาเปลี่ยนดินนะคะเปลี่ยนดินให้กับน้องเขาใหม่ซึ่งสาเหตุเนี่ยมิ้นว่าเขาน่าจะเกิดจาก เพี้ยนะคะเพื่อนๆเพี้ยหรือว่าเชื้อราในดินนี่แหละค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตไม่โตหรือว่ามีการแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาเขาก็จะไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นนี้นี่คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าบอนที่เขามีความสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแทงหน่อขึ้นมาอาทิตย์ละหน่อนะคะเพื่อนๆอาทิตย์ละหน่ออาทิตย์ละใบอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนดินให้กับเขาเลยนะคะมิ้นก็จะยกมาใส่ลังโฟมนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเปลี่ยนดินน้องเขานะคะเพื่อนๆดูจากลักษณะก้านใบของเขาแล้วเนี่ยมีการแบบอ่อนแอมากๆเลยนะคะเนี่ย เราจะมาดูรากของเขาด้วยนะคะว่ารากของเขาเนี่ยเดินดีไหมนะคะ นี่เรารู้สาเหตุเขาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่จะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนๆนี่คือเชื้อราที่อยู่ในดินนะคะซึ่งเชื้อราตัวนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้บอนสีของเรานั้น ไม่โตนะคะเพื่อนๆ เชื้อราตัวนี้มาจากเศษกิ่งไม้นั่นเองนะคะ นี่คืออย่างที่มิ้นเคยพูดให้ฟังเนาะว่าการที่เราจะทำ ปุ๋ยหมักเศษใบไม้หรือว่าปุ๋ยหมักใบก้ามปูเนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บพวกกิ่งไม้นี่ออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีเนาะกิ่งไม้ที่เป็นกิ่งไม้ที่ไม่แห้งสนิทนะคะ ก็จะทำให้เวลาเขาได้รับความชื้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายนั่นเองนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจากที่มิ้นได้รื้อกระถางดูระบบรากของเขานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าไม่รู้ตัวอะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นหยุยๆอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ แล้วก็ดูจาก เหมือนเขาเริ่มเน่าแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เราจะสังเกตจากกาบใบของเขานะคะ ตัวนี้มิ้นจะดึงเขาออกเลยนะคะเนี่ย พวกนี้นะคะก้านตัวนี้มิ้นก็จะดึงออกเลยเนาะ มิ้นจะล้างน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนหัวเขาไม่ค่อยจะปกติเนาะ เนี่ยอ๋อน่าจะเป็น หัวเขาเริ่มเน่าแล้วนะคะเนี่ย เหมือนมีอะไรเข้าไปเจาะเขาเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นแมลงนะคะเพื่อนๆ แมลงที่เขาไปเกาะกินตรงหัวของเขาเนี่ย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่โตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตเนาะ เหมือนมีการแทงหนอแทงรากขึ้นมาใหม่แล้วก็ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะล้างทำความสะอาดน้องเขาเลยเนาะ เดี๋ยวมิ้นไปเอามีดมา เฉือนออกก่อนนะคะ ส่วนตัวที่เขาโดนแมงเจาะนะคะเพื่อนๆ มิ้นจะใช้มีดเนี่ยคว้านพวกที่เขาเน่าออกมานะคะ เราจะขูดขูดแบบนี้เลยเนาะ สาเหตุนะคะเพื่อนๆก็คือ น่าจะมาจากดินนะคะ ซึ่งดินเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยเนาะในการปลูกต้นบอนสีของเรานะคะ จะเป็นแบบเป็นวุ้นๆเป็นใสๆแบบนี้นะคะ คว้านออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนรากเขาก็เดินดีอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะติดปัญหาตรงช่วงหัวของเขานะคะ เนี่ย จากนั้นนะคะเพื่อนๆตัวที่เขาโบหรือว่าเป็นรูอย่างนี้นะคะ มิ้นจะเฉือน เขาออกนะคะ แล้วก็เราจะเก็บหัวจอมเขาไว้เพื่อที่จะปลูกใหม่เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ จอมตัวนี้เราก็จะปลูกเขาใหม่นะคะ ส่วนตัวที่เขาเป็นรูโบอย่างนี้นะคะ เราก็จะนำเขาเนี่ยไปฝังดินไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขายังมีแง่งมีหน่อตรงนี้อยู่นะคะ เนี่ย ส่วนรากตัวนี้นะคะ มินก็จะดึงออกเลยนะคะ เนาะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ มิ้นจะใช้กระถางเดิมนะคะ ซึ่งกระถางเดิมตัวนี้เราก็ควรที่จะทำความสะอาดเขาก่อนนะคะ เพื่อที่จะป้องกันพวกมดหรือว่าแมลงที่อยู่ในตัวกระถางเนี่ย เราจะทำความสะอาดเขานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ดินนะคะ มาในส่วนดินเนี่ย ดินมิ้นก็จะใช้ดินใบไผ่นะคะ ซึ่งดินขุยไผ่เนี่ยเราก็ได้ทำวิธีการทำให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับการแก้ปัญหาบอนสีที่เขามีใบช้ำใบไหม้หรือว่าใบที่เขาเป็นสนิมนะคะ สาเหตุเนื่องจากเชื้อรานะคะ เชื้อราในดินเนาะหรือว่าอาจจะมีมดหรือว่าแมลงที่เขาไปเกาะกินในหัวของบอนสีหรือว่ากาบโคนใบของบอนสีนั่นเองนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆบ้านไหนเนี่ยที่มีบอนสีที่ลักษณะเขาเป็นอาการแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะรื้อออกมาดูเลยค่ะเพื่อนๆ เผื่อว่าจะมีพวกแมลงอย่างเงี้ยเขาไปรบกวนเขานั่นเองนะคะ เราไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆยังไงบอนสีเขาก็เลี้ยงง่ายแล้วก็งอกไวอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดให้ถูกจุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ